สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระDEEค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในเรื่องของสาระ Excel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะแนะนำวิธีในการ Print Excel ให้อยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะก็อาจจะมีปัญหาในการปริ้นข้อมูลใน Excel บางทีเพื่อนๆนะคะอาจจะมีข้อมูลที่เกินไปในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ แต่ทีนี้ในเมื่อเราต้องการที่จะปริ้นให้มาอยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ โดยให้เพื่อนๆเลือกข้อมูลที่เราต้องการจะปริ้น ให้เลือกทั้งหมดเลย หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่ไฟล์ และไปที่พิมพ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นตัวอย่างก่อนพิมพ์ตรงนี้นะคะ หน้าจอตัวอย่างก่อนพิมพ์ และข้อมูลของเราจะมีทั้งหมดในตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่หน้านะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการที่จะให้ปริ้นเป็นหน้าเดียว ให้เพื่อนๆมาที่ไม่มีมาตราส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้คลิกตรงจุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกทำให้แผนงานพอดีกับหนึ่งหน้า เราก็จะได้ข้อมูลของเราทั้งหมดที่เราต้องการที่จะปริ้นนะคะ อยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษ หลังจากนั้นเราก็สามารถสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ ในกรณีที่พิมพ์แบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ตัวหนังสือของเราเล็ก แล้วก็ข้อมูลของเรานะคะ อาจจะไม่เกิดความสวยงามนะคะ ก็ให้เรานะคะแบ็กกลับไปแล้วก็ทำการจัดแต่งเซลล์อะค่ะ เพื่อให้ความสวยงามนะคะ แล้วเราก็สามารถสั่งพิมพ์แบบนี้ได้เลยค่ะแอดมินก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการทำงาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ